สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะฮะ งวดนี้เป็นงวดประจำวันพุธ ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผลการคำนวณก็ได้ออกมาแล้วนะฮะ เด่น เก้าศูนย์ สามสี่หก นะฮะ จับชุดนะฮะ ชุดสามตัว หกเก้าสาม เจ็ดเก้าสี่ แปดเก้าสี่ หกศูนย์สาม หกเก้าสี่ สี่ศูนย์หก ครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะฮะ หกเก้าสาม เจ็ดเก้าสี่ แปดเก้าสี่ ส่วนชุดสองตัวนะฮะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก ซึ่งเป็นตัวเน้นตัวเจาะนะฮะ สามชุดนี้ ชุดรองนะฮะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และ ศูนย์หก ครับ ต่อไปเลขท้ายสองตัวหน้านะฮะ ประจำวันพุธที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการคำนวณก็ออกมาแล้วครับ เด่น ห้าหก สอง สาม แปด จับ คู่ชุดนะฮะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด และ สี่เจ็ด หกแปด หกสาม หกเก้า และ ศูนย์เจ็ด โดยมีตัวเน้นตัวเจาะนะ ห้าสอง ห้าสาม หกแปด และ หกสาม ครับ ถ้าท่านชื่นชอบก็กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย โดยเฉพาะกดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดโอกาสที่ผมนำเสนอคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม